สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมาทอดเทียน วัดสระแก้วบ้านหัวหนองตำบลคำเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ เพิ่นมาทอดเทียนนะครับ หลายหมู่บ้านพี่น้องหลายหมู่บ้าน อย่างว่าจะเพียงก่อนพี่น้อง เป็นรอบรอบหนึ่งแล้ว รอบที่สอง เทศบาลตำบลคำเรียง มาทุกหมู่บ้านได้พี่น้อง ตำบลคำเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม พี่น้องมาหลายนะครับเนาะ <laughs> ครับผมครับผม โอ้เป็นตามวลเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นว่านายอำเภอท่านอำเภอ ก็สิมานำมาจัน เพิ่นอยู่ไสบ่ รอบที่สองได้พี่น้องนะ <laughs> ไป รอบที่สองพี่น้องรอบที่สองแล้ว มาทางพี่ก่อน <laughs> นี่รอบที่สามพี่น้องรอบที่สาม ท่านนายอำเภอ กำนันกับพี่ มา ตกหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะตำบลคำเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม <laughs>
กำ กำลังไอ้นั่นรอบนั้นแล้วมันไอ้ มันเอาหมาบ่อยู่ต้องไปเฮ็ดไอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับ พี่น้องเข้ามาชมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อมาร่วมบุญน้ำกัน กดไลค์กดแชร์ก็ได้บุญแล้วเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ <laughs> กำลังม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ในรอบที่สามครับ ก็ได้จบ รอบนี้แล้วครับ เดี๋ยวไปตั้งปีก่อนพี่น้อง ครับพิธีเป็นเป็นการเรียบร้อยนะครับ อืมสามรอบแล้วเพิ่นขึ้น เรื่องศาลากันไปเรียนแล้ว ขอบคุณหลายเลยพี่น้องเด้อขอบคุณที่เข้ามาชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอบคุณหลายครับผม สวัสดีครับ